นี่ สมองคุณมีปัญหาหรือเปล่าหรือหัวของคุณเนี่ยไปกระแทกโดนอะไรมา คุณจำไม่ได้เหรอก็ตอนนั้นไงที่คุณเนี่ยไปขโมยเงินของคุณตำรวจคนนี้มา
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ ตอนนี้ผมกดเงินมาหนึ่งแสนแล้ว เดี๋ยวผมจะรีบกลับบ้านเอาไปให้คุณนะ คุณรออยู่บ้านนั่นแหละ ยังไงลูกเราอ่ะ ก็ต้องได้รับการรักษาที่ดีที่สุด
เฮ้ย แก ดูนั่นสิผู้หญิงคนนั้นมาขโมยเงินของคุณตำรวจอะแก
ลูกเราต้องหายแน่ๆเลย เดี๋ยวผมจะรีบกลับบ้านเอาเงินไปให้คุณนะ จ้า เดี๋ยวเจอกันนะครับ
เฮ้ยแกเขาเอาเงินไปแล้วอะ
อืม ฉันคิดออกแหละ
เนี่ยค่ะเงินของคุณ
นี่ เงินค่ารักษาพยาบาลลูกผมหายไปจริงๆด้วย เป็นคุณใช่ไหมที่ขโมยเงินผมไปอ่ะ